สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านแปะเคาะชามนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ เราจะได้ยินเสียงอาแปะคนที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวนะครับ จะได้ยินเสียงเคาะชามนะครับ เสียงดังมากจริงๆครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ ผมไม่สั่งแบบสั่งไม่เอาถั่วงอกนะครับ ผมสั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ และเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ การที่ อาแปะเขาเคาะชามที่มันดังป๊กป๊กป๊กอย่างนี้ครับ ก็เพื่อ ให้หมูสับกับถั่วแตกกระจายเข้าไปในน้ำซุปนะครับ ฟังเสียงดังป๊กป๊กป๊ก โห น่าอร่อยจริงๆครับ และตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ของร้านอาแปะเคาะชามครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ โอ้โห อาแปะเคาะดังมากจริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองชิม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ร้านอาแปะเคาะชามคลองสวนกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย อร่อยจริงๆเลยครับ ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่อร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยครับ แต่อันนี้ผมสั่งเป็นน้ำใสครับ ก็จะมีกุ้งหมูนะครับ เสียงเคาะชามจะดังนิดนึงนะครับ แล้วก็มีถั่วด้วยนะครับ ที่อาแปะเขาเคาะ ชามมาเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่มาลองหมูแดงครับ อร่อยจริงๆเลยครับ และนอกจากนี้ผมก็ยังสั่งน้ำเก๊กฮวยมาอีกด้วยนะครับ น้ำเก๊กฮวยที่นี่อร่อยจริงๆครับ ก็เป็นไงครับสำหรับการกิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณร้านอาแปะเคาะชามนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห เสียงป๊อกๆดังมาก